สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Rung Tips ค่ะวันนี้ Rung Tips ก็จะมาทำขนมนะคะนั่นก็คือสาคูบัวลอยรวมมิตรค่ะซึ่งเป็นขนมที่ทำง่ายๆนะคะและขั้นตอนในการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Rung Tips ด้วยนะคะและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเลือกการแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ Rung Tips ก็จะทำสีให้กับสาคูนะคะโดยใช้สีจากธรรมชาตินะคะ Rung Tips ใช้สีจากบีทรูทนะคะ เราจะปั่นบีทรูทกับน้ำนะคะแล้วก็นำน้ำที่ได้เนี่ยไปแช่สาคูนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วนะคะเราก็มากรองเอาแต่น้ำนะคะ แล้วเราก็นำสาคูนะคะลงไปแช่นะคะ เราจะแช่สาคู ยี่สิบ นาทีนะคะ ในระหว่างที่รอสาคูนะคะเดี๋ยวเราก็มาทำน้ำกะทิรอเลยนะคะ ใส่กะทิสามถ้วยนะคะแล้วก็น้ำหนึ่งถ้วยค่ะน้ำตาลทราย ครึ่งถ้วยนะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ พอกะทิเดือดเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ Rung Tips ก็จะเทน้ำออกนะคะแล้วก็จะนำสาคูไปกวนนะคะ เราจะปั้นสาคูเป็นก้อนกลมๆนะคะทำเป็นเหมือนบัวลอยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ปั้นสาคูเสร็จแล้วนะคะ พอน้ำเดือดเราก็จะนำสาคูนี้ไปต้มค่ะ หลังจากที่สาคูเดือดนะคะ ปรากฏว่าสีของบีทรูทกลายเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ต้มสาคูประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ สาคูก็จะสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาสาคูนี้นะคะ ไปเทน้ำออกแล้วก็ ล้างผ่านน้ำค่ะ แล้วเราก็นำสาคูมาใส่กะทิที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราก็จัดเสิร์ฟนะคะ เราก็ตักสาคู ใส่ถ้วยนะคะ แล้วเราก็ใส่ ผลไม้นะคะ ผลไม้กระป๋องที่เราต้องการลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นวุ้นถั่วแดงนะคะ แล้วก็ คุณสมหวัง เราจะได้ความหวานจากน้ำเชื่อมนะคะ ถ้าท่านใดชอบหวานก็ใส่น้ำเชื่อม ลงไปนะคะ